สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้านะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาดูดวงให้กับเพื่อนๆชาว YouTube เหมือนเดิมเลย กับชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ ดวงความรักทั่วๆไปเลยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาติดตามดูกันได้เลย อย่าลืมนะคะว่าการดูดวงไพ่นะยิปซีอาจจะเป็นการสลับฝั่งกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณและเขาคู่เดียวของคุณ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเป็นการดูโดยรวมเป็นสถานะความรู้สึกนึกคิดของเขาว่าเขาคิดยังไงรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็ สถานะหน้าตาเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ ยังรักเราไหม เลิกรักเราหรือยัง จะตัดขาดจากเราไหม จะกลับมาไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าต้องการสนใจดูดวงเฉพาะตัวคุณเองนะคะ แบบตรงๆนะคะ เจาะลึกก็แอดไลน์เลยนะคะ A ขีด M แปดเก้าแปดเก้า นะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะแจ้งแจ้งเตือนนะคะ ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณคือ แนวแนวเป็นไพ่ The Chariot นะคะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะกำลังคิดถึงเกี่ยวเรื่องของการเดินทาง การไปต่อนะคะ อยากจะไปไหนสักที่หนึ่ง อยากซื้อรถ อะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของยานพาหนะนะคะ คุณน่าจะคิดแบบนั้นนะคะ อืม ความคิดความรู้สึกของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่นะคะออกมาแบบตรงๆแม่นๆให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ได้ไขความกระจ่างกับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มา ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ อาจจะเสียเวลาในการ จับจ่ายไพ่นิดหนึ่งนะคะ อืม ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คือนะตอนนี้คุณอาจจะ ต้องการจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ ที่ที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีผู้หญิงอยู่ นะคะ คนที่คุณดิวอยู่หรือว่าคนที่คุณผ่านสถานะความรักอยู่นะตอนนี้มีทั้งหมดนะคะ คือสามคน คุณกำลังอยู่ในความรักที่ เป็นรักสามเศร้า เป็น third party มีความสนุกสนาน คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังมีความชอบในการที่คิดที่จะคบกับคนที่ มากกว่าหนึ่งคน หนึ่ง สอง สามคนนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะ แล้วก็อีกคนนึงอ่ะเป็นแม่ม่ายนะคะ อีกคนนึงอ่ะอาจจะเป็น The Emperor ที่คุณมองแล้วว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณอยากจะแต่งงานด้วย โอ้โห มันมากกว่าสามสิ แล้วมันมีคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีความเด่นดัง มีความเป็นนักพูด นักเจรจาอะไรมากมาย แล้วก็ยังมีตัวเลือกใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาชอบคุณอีก ชาวราศีพฤษภ คุณมีทั้งคนใหม่ คนเป็นม่ายนะคะ คนที่พร้อมที่จะ support ดูแลคนที่แบบว่าเอ่อร้างลาจากสามี หรือว่าภรรยามานานแล้วที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คือนะตอนนี้คุณอยากจะเดินทางไปหาทุกๆคน นั่นหมายความว่าคุณน่ะต้องการที่จะ keep ทุกๆคนไว้ ไม่อยากที่จะเลิกลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณคบเนี่ยอาจจะเป็นคนสองคนก็คือเป็นคนรักเก่านะคะ แล้วอีกคนนึงเป็นคนที่เป็นม่ายนะคะ คุณยังคงเฝ้ารออยากจะ ให้ให้หลายๆคนเนี่ยมาหาคุณนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีการปกปิดปิดบังซ่อนเร้น มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความรัก เอ้ย มันไม่มีความสุขพอสมควร เพราะว่าการที่เราโกหกคนนั้นทีคนนี้ทีนี่แหละ ถามว่ามันมีความสุขไหม มันไม่มีความสุข หรือว่าคุณอาจจะ มีความรู้สึกว่า คนรักเก่ากับคนที่เป็นม่าย คนที่ดูเป็นเศรษฐีนี คนที่มีความพร้อมดูดี มีเสน่ห์เนี่ย แต่ว่าเป็นม่าย ผ่านการหย่าร้าง หรือว่าผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเนี่ย คนทั้งคู่เนี่ยเขารักคุณทั้งคู่แหละ แล้วคุณก็คบเขาทั้งสองคนแหละ แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของชีวิตคู่ของคุณ คุณยังเฝ้ารอ คู่แท้ คุณยังเฝ้ารอคนใหม่ๆ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าสองคนเนี้ยที่คุณผ่านที่ผ่านมาหรือว่าที่คบมาเนี่ย มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ มีความสุขไม่จริง มันเหมือนว่าคุณก็ไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยคุณแบบไม่มีความสุขอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเอ่อเชื่อมความสัมพันธ์ แล้วก็ยังคงดีลกับเขาอยู่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ๆความรักมันเกิดพังทลาย หรือว่ามันเกิดการพังทลายมีอุปสรรคบ่อยๆ หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักครั้งนี้มันไม่สุขอะ่ะ เมื่อไหร่ที่ไม่สุขปุ๊บเนี่ยคุณคุณก็ยังไม่หยุดยังไม่หยุดที่จะหาความรักครั้งใหม่ๆเข้ามา คุณรู้สึกว่าความรักมันดูเฉยชา มันดูน่าเบื่อหน่าย มันดูจืดชืดจังเลย เพราะว่าคือเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้รักเขา แต่เขารักคุณนะ ทั้งสองคนนี้คือเขารักคุณ ถามว่าคุณคบไปดีไหมก็ดีอะแต่ว่าสุขจริงๆไหมไม่สุขจริงๆ คุณยังคงมองหาความรักครั้งใหม่ๆ คุณอยากได้ความรักที่ดีๆ มากๆ แบบเลิศๆเลยอะไรประมาณนี้แบบโอ้โหแบบอยากมีความตื่นเต้นเกี่ยวเรื่องของความรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ active action เกี่ยวเรื่องของความรักเดิมๆ แล้วก็ด้วยวิบากกรรมอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ละค่ะ มันทำให้คุณเนี่ยได้ไปเจอ ซึ่ง เป็นคนที่เอ่อเป็น The Empress อะที่คุณเห็นเขาแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเป็นเนื้อคู่ของฉันเลยเฮ้ยมันดูแบบมันถูกตาต้องใจนะคะมันด้วยวิบากกรรมมันเลยทำให้คุณได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแล้วคนคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาพร้อมแต่งงานแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนอยากได้เขาอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณน่ะลืมคนเดิมๆลืมคนเก่าๆ third party สองสามคนของคุณในอดีตคุณเฉยชามีความขัดแย้งเพราะว่ามันมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเมื่อไหร่ที่คุยกันก็มักจะมีความขัดแย้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณต้องไปทะเลาะกับคนเก่าๆคนเก่าๆก็อยากจะ อยากจะได้ความรักอยากจะได้ความชัดเจนยังเฝ้ารอคือคุณน่ะรู้สึกเหมือนกับไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกับตัวเองเพราะว่าของใหม่คุณก็อยากได้ของเก่าคุณก็ยังมีความรู้สึกเหมือนหวงแหนแหละแต่ว่ามันน่าดูดูน่าเบื่อหน่ายอ่ะคือมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าจะเอายังไงดีกับความรักครั้งนี้มันเลยกลายเป็นคบซ้อนมีความหลงมัวเมากับสิ่งใหม่ๆคนคนนี้ดูเป็นสิ่งแปลกใหม่ดูมีความเพียบพร้อม sex appeal ค่อนข้างเข้ากันได้ดีแล้วคุณน่ะค่อนข้างแบบอยากได้คนนี้อยากอยากอยู่กับคนนี้นะคะอ่าแล้วก็ไม่รู้จะแก้ไขมันยังไงคุณมีความรู้สึกว่าคุณหลงมัวเมากับ The Empress คนใหม่ของคุณมากๆคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะ ได้คนคนนี้อืมแต่คุณก็ไม่ไว้ใจว่าเอ๊ะแล้วความรักครั้งเก่าๆของคุณคุณจะแก้ไขปัญหายังไงหรือว่าถ้าหากว่าคุณสานต่อกับคนใหม่นะคะคนที่สามของคุณแล้วเนี่ยคนเก่าๆมันจะยังไงคุณก็รู้สึกมีความทุกข์บ้างเหมือนกันมีความทุกข์มีความหนักใจพอสมควรเลยนะคะก็ลองไปสลับฝั่งอาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ได้อาจจะเป็นฝ่ายชายก็ได้คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักคนใหม่แต่คุณก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าคุณทุ่มเทความรักไปแล้วเนี่ยอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง เอ๊ะ คนเก่าจะยังไงนะ แล้วคนที่เป็นแม่ม่าย คนที่คุณคบคุณ คนที่คุณดิวอยู่ในอดีต จะยังไงนะคะ กับสองคน ที่ผ่านมา กับคนใหม่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่กับเขา คุณกำลังมองไปถึงเรื่องของอนาคต กำลังคิดทบทวน แล้วก็ยังลังเลใจโลเลใจ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแอบทำอะไรลับหลัง การที่แอบทำอะไรลับหลังนั่นหมายความว่าคุณพยายามที่จะคีปคนใหม่ไว้ คนที่คุณต้องการอยากจะแต่งงานด้วย คนที่คุณคิดว่า เฮ้ย คนฉันอยากได้คนคนนี้ แต่คุณก็ยังแอบที่จะทำอะไรลับหลังโดยการโกหกคนใหม่นะคะ ที่คุณมีความสุขด้วย แต่ยังเผลอใจไปให้กับคนรักเก่าๆไปให้กับแม่ม่าย คนที่ดูดีพราวเสน่ห์มีเงิน แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ support คุณได้ คุณยังมีความรู้สึกว่าย้อนกลับไปถึงอดีต ยังมีความรู้สึกเหมือนประมาณว่ายังรู้สึกเหมือนอยากจะคบทุกๆคนไว้ อยาก keep ทุกๆคนไว้ ยังมีความลังเล แล้วก็พอคบไปคบมารู้สึกเหมือนเอ๊ะฉันจะเอายังไงกับชีวิตดีกับคนสามคนนี้นะคะ บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยากจะ move on นะคะ จากสิ่งเก่าๆ เพื่อที่จะตัดสินใจเพื่อรับโอกาสใหม่ๆ แต่บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่า อยากจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่าไหมคือการคบทั้งสามคนแล้วก็ใครอยู่ได้ก็อยู่ใครอยู่ไม่ได้ก็ไปอะไรประมาณนี้คุณเฝ้ารอว่าคนคนไหนคือคนที่ดีที่สุดคนไหนที่จะ support คุณได้มากที่สุดนะคะคุณยังไม่อยากจะผูกมัดอะไรกับใครนะคะหลังจากที่ความตื่นเต้นของ The Empress ของคุณนะคะผ่านไปสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็แบบ มาอยู่ตรงจุดเดิมอะคือแบบ เออรู้สึกเหมือนเออเราตัดสินใจถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ โชคชะตาคุณจะเปลี่ยนนะคะคุณอาจจะมีลูกแล้วก็ได้รับความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของชัยชนะนะคะคุณอาจจะ เดินความเดินออกจากความสัมพันธ์หนึ่งนะคะเพื่อที่จะ ด้วยความใจร้อนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์คนใดคนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปหาคนที่มีความมั่นคงทางการเงินมากที่สุดนะคะหรือว่าคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งเพราะว่ามีคนบางคนในสามคนนี้ค่ะมีการตั้งครรภ์หรือว่าอาจจะเป็นเด็กที่คุณหลงรักมากๆคุณมี passion กับคนที่อายุน้อยมีความมีเสน่ห์มีมีแรงผลักดันช่วยเหลือในเรื่องของการเงินครอบครัวทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างด้านการงานด้วยคุณจะเลือกคนที่มีความมั่นคงทางเรื่องของการเงินและผลักดันเรื่องของการงานแล้วก็ support คุณได้ทุกๆอย่างนะคะคุณเลยเลือกที่จะเดินจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เดินทางไปหาคนคนนั้นนะคะอืม คุณมีใจให้กับเขานะคะแต่ให้ระวังว่าการที่คุณเลือกนั้นนะอาจจะเป็นการเลือกผิดหรือว่าไปแล้วเลือกแล้วแหละแต่ว่าคุณมีการบาดเจ็บหัวจิตหัวใจรู้สึกเหมือนเสียใจกับสิ่งที่เลือกเพราะว่าคุณก็ยังมีความอยากคิดถึงคนึงหากับคนเก่าๆทุกๆคนเพราะว่าคุณต้องตัดทิ้งถึงสองคนถึงสามคนนะคะเพื่อที่จะเลือกใครบางคนที่อาจจะท้องหรือว่ามีลูกอะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะมันเลยทำให้คุณนะรู้สึกเหมือนแบบเสียใจณช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเลือกแหละถึงแม้ว่าชีวิตคุณจะดีคุณจะเลิกที่จะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างหลายๆอย่าง สองสาม อย่าง สองสาม คนนะคะเพื่อที่จะไปเรียกไปไปเลือกคนบางคนแต่ว่ามันก็ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจเจ็บปวดร้าวรานเพราะว่าทุกๆคนคุณอาจจะรู้สึกดีด้วยแหละหรือว่าคุณอาจจะคิดมากคิดเยอะกับการที่ทิ้งพวกเขาเหล่านั้นไปนะคะแต่ถามว่าคุณน่ะ สามารถที่จะตั้งตัวมีครอบครัวได้ไหมช่วงนี้เป็นจังหวะดีนะคะที่คุณจะมีครอบครัวแต่สิ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้คือคุณเสียใจหรือว่ารู้สึกเหมือนแบบไม่อยากไปจากจุดนี้เลยไม่อยากเลือกใครคนใดคนหนึ่งเลยแต่จำเป็นต้องเลือกมากๆนะคะจำเป็นมากๆที่จะต้องแต่งงานหรือว่าไปอยู่กับใครบางคนเพื่อเป็นครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะโอเคสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะช่วงมิถุนา ดวงความรักของคุณเป็นแบบนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่มีคนมาจีบเยอะแหละ หรือว่าคุณน่ะคีปความสัมพันธ์ไว้ค่อนข้างหลายคนมากๆ เป็นฮาเลมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวหรือว่าเป็น เอ่อ เอ่อ ชายหนุ่มนะคะ ก็มีคนมาจีบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย มีเสน่ห์พร้อมๆกันทั้งคู่เลยนะคะ ขอให้เลือกถูกเลือกคนที่ใช่ ขอให้บุญบารมีนะคะ ขอให้เขาเรียกว่า จับในสิ่งที่ถูกคว้าในสิ่งที่ใช่ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีพฤษภ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย